สวัสดีครับคนอวดนก Channel ครับวันนี้เรามีภารกิจสุดโหดนะครับ เป็นแบบทดสอบการฝึกบินของแฮปปี้นะครับเป็นด่านโหดมากๆวันนี้เราส่งแฮปปี้ไปอยู่บนที่ชั้นสามของลานจอดรถนะครับซึ่งเป็นชั้นสามที่มันสูงกว่าตึกปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าชั้นล่างเขาเป็นหลังคาแบบยกสูงมากๆเดี๋ยวมาดูว่าแฮปปี้จะยอมดิ่งลงมาไหมนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า แฮปปี้ แฮปปี้มา แฮปปี้มาลุกมา แฮปปี้ แฮปปี้ มาเร็วมา มาแล้วโอ้โห โอ้มันกล้าได้ไงวะเนี่ยมาเร็วมา มาแล้ว โอ้โห
มาดูเบื้องหลังมาดูเบื้องหลัง ป๊าป๊าพร้อมไหม เร็วลูกพร้อมแล้ว นักกีฬาพร้อมแล้วไม่กลัวหรอก จะไม่กลัว
อันนี้อันนี้เราไม่คิดว่าเขาจะกล้านะครับอันนี้คือคือกะว่าถ่ายเล่นๆนะครับกะว่าโดดก็โดดไม่โดดก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหตายแล้วแฮปปี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเก่งมากๆครับเก่งมากๆเก่งมากๆเลยโอ้โหมันสูงมากๆถ้าคนมองมาจากชั้นบนเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่สูงมากๆครับมองลงมาแฮปปี้มันกล้าโดดลงมาครับสุดยอดสุดยอดผ่าน